สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราขแมกรอมรีพอร์ตกับดิฉันนางสาวกรกนกอุทรโสภางามตาวิไลพิสมัยไกรสอน
และดิฉันนางสาวทิติกรยุพาวดีสมศรีสุรชาแจ่มแจ้งแดงเจ
วันนี้เกาะติดสถานการณ์การสอบพรี o-net ณโรงเรียนบ้านตาแกไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้เลยค่ะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันหนุ่มวัยเจ็ดสิบปีน้ำหนักแปดสิบโลถูกลมพัดปลิว
เกิดเหตุไม่คาดฝันนักเรียนชายทะเลาะวิวาทอาการสาหัสทั้งสองฝ่ายหวั่นอาจเป็นเพราะทะเลาะวิวาทเรื่องข้อสอบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
บักหอยเชอรี่ร่วมกลุ่มประท้วงชาวนาบุกรุกพื้นที่ทำกินเจงไม่ไหวแล้ว
ผลประเมินออกมาว่านักเรียนไทยใช้เวลาในการสอบภาษาอังกฤษห้านาทีหวั่นเป็นเพราะฉลาดหรือกามั่วกราบขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยยาแก้หาวไตรเมากระด้าวสาวอยู่หน้าผับถึงยาเชื่อแจกกลับแต่ก็ไม่กลับหลับไปนอน
ขอขอบคุณแป้งเย็นตรางูจงอางเพียงทาไข่บางๆก็สะท้านไปทั้งพวง
กราบขอบพระคุณปากกาตราม้าลายเพียงแค่คุณระบายก็ผิดทุกข้อ ท่านสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสอบถามเราได้ที่หมายเลข
ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่ง
ท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว ดอท คลอย ดอท คอม หรือจะเอิงว่าวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ